คือ Top of YSPAN ของ Nu Skin ประเทศไทย1คนเลยนะครับ และต้องบอกว่า 10 กว่านาทีต่อจากนี้นะฮะ คุณจะโคตรได้ประโยชน์นะครับ เพราะท่านเนี่ยจะถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับเรานะครับ ว่า YSPAN มันเจ๋งขนาดไหนนะครับ ก็สั้นๆเลยครับ พิมพ์นะครับ PPS นะครับ ให้กับว่าที่100 ล้านนะพี่โป้งด้วยนะครับ เชิญส่งไมค์พี่โป้งนะครับโค้ชเยลรับพัฒสิทธิ์ครับตัว R ครับ รบกวนเชิญพี่โป้งเปิดไมค์เลยครับ
โอเคนะครับผมนะฮะพ่อมาแล้วลูก YSPAN นะฮะพ่อมาแล้วลูกนะครับลูกรัก YSPAN นะครับผมนะครับขอเลข8รัวๆให้กับนะฮะสุดยอดรอบประชุมนะครับในวันนี้ของพวกเราเนี่ยนะครับขอเลข8รัวๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่านะครับวันนี้ยินดีมากที่ได้มาเป็น guest special guest นะครับคุณหมีบอกว่าให้เข้ามาแชร์ YSPAN วันนี้นะฮะแบบเรียกว่านะฮะเพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้นะครับแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่า ทุกอย่างนะฮะไม่ได้อยู่ในผังสมองนะฮะอยู่ใน genetic ของสมองเลยนะเรื่องของ YSPAN นะครับเพื่อนๆทราบไหม สินค้าตัวที่ โดยส่วนตัวถนัดที่สุดก็คือ ageLOC YSPAN นะครับผมถามก่อนในห้องนี้ มีใครที่ณวันนี้ฮะยังไม่เคยทาน YSPAN รบกวนพิมพ์เลข0ในห้องแชทหน่อยผมจะได้รู้แต่ละคนนะว่าวันนี้ใครยังไม่เคยทานนะฮะโอ้คุณหญิงคุณพลคุณรินคุณเบนคุณหนึ่งคุณตุ้มคุณแจงคุณไหมคุณเทนคุณน้ำคุณโอ้โหเฮ้ย ทำไมเยอะแบบนี้ นะฮะ ทำไมมันเยอะแบบนี้นะฮะ แสดงว่า โอ้โหแสดงว่าผมน่าจะ ต้องผิดพลาดอะไรบางอย่าง แน่นอนนะฮะขออภัยที่ยังไม่เคยได้ถ่ายทอด YSPAN ให้กับทุกท่านที่พิมพ์เลข0มานะฮะเยอะมากนะครับหลายคนมากๆที่พิมพ์เลข0มานะครับคือผมต้องบอกเลยนะว่า คุณอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับจะบอกว่า YSPAN เนี่ยคือสุดยอดอาวุธ ขีปนาวุธสุดยอดของสุดยอดเลยนะครับ และใครเคยทานมาบ้าง พิมพ์เลข1นะฮะใครเคยทาน YSPAN พิมพ์เลข1หน่อย ฟังคำถามต่อไปนะ ใครเคยทาน YSPAN ยังไม่ถึง10เดือน ติดต่อกันพิมพ์คำว่าเราในห้องแชท นะครับ ยังไม่เคยทาน YSPAN ถึง10เดือนติดต่อกันพิมพ์คำว่าเราในห้องแชท ถ้าคุณไม่เคยทาน YSPAN 10เดือนติดต่อกัน คุณอาจจะยังไม่ได้สัมผัสศักยภาพ ที่แท้จริงของ ageLOC YSPAN เพราะ YSPAN จริงๆถูกออกแบบให้ทานต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อยที่สุด10เดือน เพื่อแสดงศักยภาพทั้งหมดของตัว YSPAN ผมทราบดีเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ทานอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดที่บ้านทานอย่างต่อเนื่อง นะครับขอเลข8รัวๆให้กับ ageLOC YSPAN ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมี สไลด์นะครับที่จะแชร์ขึ้นไปบนจอคุณจะเข้าใจ Age of YSPAN มากขึ้นอย่างมหาศาลขอเวลาในช่วงนี้ประมาณ10นาทีนะครับแล้วคุณจะเรียกว่า level up นะเรื่อง YSPAN เนี่ยขั้นสุดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆทราบไหมว่า Life Gen เนี่ยนะ ที่คุณเคยฟัง Life Gen เทคโนโลยีเนี่ยนะฮะ Life Gen เนี่ย วันที่ Life Gen ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ Life Gen ต้องการผลิต ที่สุดนะครับที่สุดของที่สุดเนี่ยนะมันคือสินค้าตัวหนึ่งครับที่มีชื่อเหมือนกับสถาบัน Life Gen คุณทราบไหมว่าเขาต้องการผลิตสินค้าที่ชื่อว่า Life Span นี่คือ จุดกำเนิดของ Life Gen เมื่อ 60 ปีที่แล้ว เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Life Span มาในห้องแชทได้ไหมครับ นะครับไอ้คำว่า Life Span มันคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่ Life Gen ต้องการผลิตเนี่ยมันคือสภาวะนี้ครับ คือ อย่างนี้นะฮะอันนี้คือ กราฟแนวตั้งเนี่ยคือความแข็งแรงของร่างกายกราฟแนวนอนเนี่ยคืออายุ นะครับคำว่า Life Span มันไม่ได้แปลว่ายืดอายุนะ คือหมายถึงว่าสมมติวันนี้อายุขัยของเราสมมตินะฮะ สมมตินะ90เนี่ย ไอ้คำว่า Life Span ที่ Life Gen ต้องการเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องการยืดอายุเนี่ยออกไปเป็นร้อยปีแบบนี้ไม่ใช่นะฮะ แต่คำว่า Life Span ที่เขาต้องการผลิตเนี่ยคือปกติคนเราเนี่ยพอเวลาใกล้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยฮะร่างกายมันจะ drop มากแบบนี้ นะครับใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจในห้องแชท คือหมายถึงว่าร่างกายที่วาระสุดท้ายอ่ะ นะครับกลไกร่างกายเนี่ยมันจะตกมหาศาลนะครับและตรงนั้นเนี่ยนะตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าสภาวะแห่งการทรมาน ถ้าคุณเคยเห็น ผู้ป่วยภาวะสุดท้ายคุณจะทราบดีว่าณตอนนั้นมันทรมานขนาดไหน นะครับวัตถุประสงค์ของ ที่ Life Gen ต้องการผลิตไอ้ Life Span เนี่ยไม่ได้แปลว่าให้ยืดอายุให้มนุษย์ ต่อชีวิตตรงนั้นไม่ใช่แต่เขาต้องการทำให้ ร่างกายครับยังคง แข็งแรง จวบจน วาระสุดท้ายของชีวิต นี่คือที่มาของคำว่า Life Span ใครเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจในห้องแชท นะครับ และ นี่คือ ไวตามินที่ Life Gen ต้องการผลิตครับตอน YSPAN ผลิตเสร็จเนี่ยเขาให้ตั้งชื่อว่า Life Span เลยนะตาม Life Gen เลยนะนี่คือชื่อดั้งเดิม YSPAN นะฮะ YSPAN คือชื่อนี้ Life Span แต่ ที่อเมริกาไม่อนุญาตให้ใช้ครับก็เหมือนอย.เราอะที่อเมริกาเลยใช้คำว่า Youthspan ใครเคยเห็นที่อเมริกาเคยเห็นใช่ไหมมันจะเรียกว่า ageLOC Youth นะคือ Youthspan นี่แหละนะครับแล้วพอมาเมืองไทยอย.เราที่ชื่อย่อว่าอยนะฮะก็ไม่ใช้คำว่า Youthspan ก็เลยเป็นคำว่า YSPAN นะครับใครเข้าใจแล้วพิมพ์ว่าเข้าใจในห้องแชทคุณจะได้รู้ว่า YSPAN มันคือ Life Span Life Span คือ Life Gen Technology นี่คือวิตามิน ที่ Life Gen ต้องการผลิตตั้งแต่เมื่อ60ปีที่แล้ว นะครับ ส่วนผสมใน YSPAN เพื่อนๆทราบใช่ไหมว่าต่อให้เราสามารถจะเอาส่วนผสมทั้งหมดตรงนี้มาใส่ได้คุณก็ไม่สามารถผลิต YSPAN ได้ แล้วผมบอกเลยนะว่าส่วนผสมแต่ละอันที่คุณเห็นเนี่ยนะ ไอความเข้มข้นระดับนี้เนี่ยนะเพื่อนๆทราบไหม คุณเคยคุย YSPAN กับผู้คนแล้วบอกเขาแล้วเขาบอกว่าราคาสูงไหม ใครเคยเจอคนบอกว่า YSPAN ราคาสูงพิมพ์ว่าเราในห้องแชท นะครับ เพราะเขาไม่รู้ว่า ถ้าจะต้องซื้อ นะ จะต้องไปซื้อนะฮะ fish oil ให้ได้ปริมาณแบบนั้นจะต้องไปซื้อนะครับ citrus bioflavonoid ต้องไปซื้อพวกนี้นะครับแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยนะที่จะผสมให้ได้ YSPAN เนี่ยนะคุณต้องซื้อวิตามินทั้งหมดประมาณ10กว่ากระปุก และใช้เงินต่อกระปุกนะฮะถ้าจะผสมได้แบบ YSPAN นะคือประมาณ 20,000 บาท นี่คือเฉพาะ ingredient ตรงนั้น แต่ต่อให้คุณได้ ingredient ตรงนั้นคุณก็ไม่สามารถทำ YSPAN ได้เพราะการจะเอาสินค้าทั้งหมดในหน้าจอเนี้ย ลงไปยังจุดของ genetic เนี่ยจะต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ageLOC Blend นะครับ ageLOC Blend เหมือนสูตรโค้ก เป็นสิทธิบัตรที่ไม่เปิดเผย แม้กระทั่งผู้ถือหุ้นของ Nu Skin ก็ไม่รู้ว่า ageLOC Blend ตรงนั้นทำงานยังไง เหมือนสูตรโค้กที่วันนี้ไม่มีใครรู้สูตรโค้กเพื่อนมันทราบใช่ไหมแม้กระทั่งลูกของเจ้าของโค้กอ่ะยังไม่รู้สูตรโค้กเลยครับ นะครับ ไม่มีใครรู้สูตรโค้กนะครับคุณหมีบอกว่าเหมือนสูตรปงนำนะฮะปงนำคืออ๋อขนมปังนมฮะนะคุณพ่อคุณก๊อฟนะฮะมีตัวหนึ่งเขาไม่บอกว่าคืออะไรคุณก๊อฟยังไม่รู้เลยนะครับบางทีตัวนั้นอาจจะเป็น ageLOC Blend ก็ได้ นะ <laughs> ครับคุณทราบไหมว่าทั้งหมดนะฮะมันจะไม่สามารถเข้าไปร่างกายได้ถ้ามันไม่มาผสมรวมกันเป็น ageLOC Blend นี่มันถึงจะสามารถเข้าไปในร่างกายได้และมูลค่าวัตถุดิบตรงนั้นถ้าต้องไปซื้อจากท้องตลาดเกิน 20,000 บาท ต่อให้ผสมกันก็ไม่สามารถผสมกันและเข้าไปในการทำงานระดับยีนได้ใครเข้าใจพิมพ์เลข8ในห้องแชทด้วยนะครับ ผมเข้าใจ YSPAN ระดับลึกนะฮะระดับลึกมากเพราะว่ามันทำมาตั้งแต่แรกๆนะฮะเพื่อนๆทราบใช่ไหม ยีนของมนุษย์มีทั้งหมด ยีนเนี่ยนะมี 60,000 แต่ยีนที่เราใช้ได้จริงๆเนี่ยมี 20,000 คุณทราบใช่ไหมครับ 20,000 เนี่ยอันนี้เรียกว่าจีน นะครับ 20,000 เนี่ยคือยีนที่เราใช้เพื่อนๆทราบไหมว่า YSPAN ตัวเดียว ย้อนกลับการแสดงออกของยีน ได้กี่ตัวจาก 20,000 ตัว ยีนมนุษย์ที่เราเรียกว่ายีนเนี่ยมี 20,000 YSPAN ตัวเดียวนะกระปุกเดียวเนี่ยนะ ย้อนการแสดงออกของยีนได้ 4,818 ยีน หรือคิดเป็นเพื่อนๆเราเอาตัวเลขตั้งครับ 4,818 อ่ะหารด้วย 20,000 อ่ะ หนึ่งในเท่าไหร่แล้ววะนะครับคือเรียกว่า โหมันเยอะมากอ่ะ นี่คือ YSPAN ตัวเดียวนะซัดไป 4,818 อยู่คุณสังเกตไหม YSPAN ออกหลัง R square หลายปีเพราะอะไรเพราะ มันยากมากที่จะทำ YSPAN ครับ ยากกว่า R square R square มันถึงออกมาก่อนเพราะมันย้อนจำนวนยีนได้น้อยกว่า YSPAN YSPAN เนี่ยย้อนได้ทั้งหมดเนี่ย 4,818 ยีน เอาเลยนะฮะทีนี้ใครอยากจะ อธิบาย YSPAN แล้วเข้าใจง่ายๆจนกระทั่งใครก็เข้าใจได้และไม่ซับซ้อนพิมพ์คำว่าเรามาในห้องแชท นะครับ กลไก YSPAN ง่ายมากถ้าคุณเข้าใจกลไกนี้นะ YSPAN ไม่ได้ทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกาย คุณเข้าใจกลไกนี้ก่อนนะฮะเวลาเราไปแนะนำ YSPAN เนี่ยคุณห้ามบอกว่า YSPAN จะซ่อมนู่นซ่อมนี่มันไม่ได้ทำการซ่อมแซมนะ YSPAN ไม่ได้ซ่อมแซมร่างกายนะครับ แต่ อะไรซ่อมแซมร่างกายลองพิมพ์มาในห้องแชท YSPAN ไม่ได้ซ่อมแซมร่างกายนะฮะแต่อะไรซ่อมแซมร่างกายครับ ถ้าคุณเข้าใจกลไกนี้คุณจะ level up เลยนะ อะไรซ่อมแซมร่างกายครับ คำตอบคือ ร่างกายซ่อมแซมร่างกายได้ ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมร่างกายได้เองแต่ ร่างกาย ไม่สามารถซ่อมแซมร่างกายได้เหมือนตอนอายุน้อยๆ ใครเข้าใจพิมพ์มาเข้าใจตอนเราเด็กครับเด็ก2 ขวบ3 ขวบ6ล้มจริงหรือไม่วันพรุ่งนี้แผลปิดแล้วถูกป่ะเพราะว่ากลไกร่างกายซ่อมแซมเร็วมากถูกป่ะแต่พอเป็นเราอะฮะสมมุติคนอายุ50 6ล้มทีนึงคุณสังเกตไหมแผลบางที2 สัปดาห์ยังไม่หายถ้าคุณเป็นเบาหวานแผลอาจจะเป็นปีกว่าจะหายเพราะว่ากลไกร่างกายไม่ซ่อม YSPAN จะไปทำให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมตัวของมันเองผ่านกลไกเรียกว่า Aging Defense Mechanism YSPAN โชว์อีกครั้งนะ YSPAN จะทำให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมตัวเองเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งผ่านกลไกเรียกว่า Aging Defense Mechanism ซึ่ง 4,818 ยีนนั้น ครอบคลุมระบบร่างกายทั้งหมด 6 ระบบในหน้าจอ นะครับนั่นก็คือระบบหลอดเลือด นะผมยกตัวอย่างโรคเลยนะครับวันนี้เป็นเทรนนิ่งปิดนะยกตัวอย่างโรคเลยนะครับคุณจะได้เข้าใจนะฮะคุณนึกภาพนะรู้จักคนเป็นโรคเหล่านี้ไหมนะอันดับแรกก่อนนะอันนี้อันแรกนะ ประสาทปลายมือปลายเท้าชาใครรู้จักพิมพ์คำว่ารู้จัก นะครับอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ขยับไม่ได้ครึ่งซีกนะครับหรือเส้นเลือดตีบตามจุดต่างๆ คนที่เรียกว่าเคย กาลครั้งหนึ่งเกิดบางอย่างอุดจนกระทั่งสภาวะตรงนั้นกลายเป็นอัมพฤกษ์ไปโดยเรียกว่าปริยายแบบนั้น หรือคนที่ไม่ค่อยรู้สึกตามเนื้อตามตัวต่างๆนั่นคือกลไกของระบบหลอดเลือดผมกำลังรวมถึงความดันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ทั้งหมดนะฮะนั่นคือระบบหลอดเลือด ใครเคยรู้จักคนที่ อยู่ดีๆนั่งก็พอเครียดปั๊บหลอดเลือดสมองแตกเลยแล้วไปเลยมีไหมใครรู้จักพิมพ์ว่ารู้จัก YSPAN จะไปซ่อมแซมระบบหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่น นะผมเคยมีเคสหนึ่งอายุ80ขึ้นเครื่องบินแล้วเขามึนหัวมากครับแล้วลงเครื่องบินปั๊บ ไปโรงพยาบาลเลยซึ่งคนที่กิน YSPAN ต่อเนื่องหมอตรวจเส้นเลือดหมอบอกว่า หูรอดตายได้ยังไงเนี่ยปรากฏเลยรู้ไหมเส้นเลือดอ่ะมันป่องขึ้นแต่มันไม่แตก เส้นเลือดอายุ80มันป่องขึ้นฮะแต่มันไม่แตกเพราะว่าคนนี้กิน YSPAN ต่อเนื่องเกิน10เดือน แล้วเส้นเลือดมันยืดหยุ่นได้เหมือนคนอายุน้อยๆ ใครว่าสุดยอดพิมพ์เลข8ในห้องแชท นะครับนั่นคือเคสที่เป็นลูกค้าของลูกค้าผมเองเลยนะครับอันที่2ระบบประสาทและสมองตรงนี้นะครับระบบเกี่ยวโทษทีระบบภูมิต้านทานในร่างกายนิวนะครับภูมิต้านทานร่างกายเช่นคุณรู้จักคนที่เป็นโรคเหล่านี้ไหม SLE ใครรู้จักพิมพ์ SLE หรือโรคพุ่มพวง นะครับ สะเก็ดเงิน สะเก็ดเงินนะครับเกิดจากภูมินะ ภูมิแพ้ นะครับ seb derm seb derm คืออาการที่มีขาวๆขึ้นตามจุดต่างๆถ้าร่างกายอ่อนแอแล้วขึ้นมา พวกนี้คือระบบภูมิคุ้มกัน YSPAN จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอยู่ระดับสูงสุดตลอดเวลาจนทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าไม่เป็นโรคเหล่านั้นอีกเลยแต่มันไม่ได้หายแต่มันไม่โผล่ขึ้นมาเพราะ YSPAN ทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทาน maximum brake ไว้ ใครเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจในห้องแชท นะครับเรื่องที่3ระบบทางเดินหายใจ YSPAN จะช่วยทำให้คนที่ ผมเคยเจอเคสปอดติดเชื้อรา เชื้อราคือเชื้อที่แรงที่สุดในการติดเชื้อไวรัสน้อยสุดแบคทีเรียเบอร์2เชื้อราเบอร์3ปอดติดเชื้อรา 99% จะต้องไปและภายในไม่เกินสัปดาห์ปรากฏว่ากิน YSPAN ไม่ใช่กินแต่ feed เป็นสารอาหารเข้าไปโดยตรง7วันปอดที่เป็นฝ้าขาวหายหมดและออกจาก ICU ได้ขอเลข8ให้ YSPAN ด้วยครับ ระบบย่อยอาหาร กรดไหลย้อนกระเพาะอักเสบปวดท้องเป็นประจำนะครับกินแล้วก็รู้สึกว่ามันจะอืดๆมันคือแน่นไปหมด YSPAN ปรับสมดุลการย่อยอาหารระบบทั้งหมดที่มี ข้อ4กระดูก นะกระดูกคืออะไรคนที่มีปัญหาโอ้โหเคยเจอไหมใครเคยเจอคนปวดเข่าเรื้อรัง นะครับแล้วไม่หาย ออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดแขนปวดไหล่ปวดไปหมดนะครับ YSPAN จะทำให้อาการปวดหายไป 90% จะแทบไม่รู้สึกปวดอีกเลย และเรื่องสุดท้ายคือระบบกล้ามเนื้อ คนที่มีปัญหานะครับเคยเจอคนที่เป็นปัญหาพวกข้อมือเอ็นข้อมืออักเสบ นะครับหรืออาการที่มันเรียกว่าผมใช้คำว่าอย่างนี้ คุณเคยเจอเคสประมาณนี้ไหมครับทั้งหมดในจอนะ มันจะมีเคสที่เราเรียกว่า เคยไปสนามบินใช่ไหมระวังสิ้นสุดทางเลื่อน เคยเจอป่ะ นะครับ YSPAN มันจะช่วยเคสเหล่านี้ครับระวัง สิ้นสุดทางแพทย์ end of doctor way นะครับ เคสที่สิ้นสุด การแพทย์แล้วอะ แต่ YSPAN มันจะ สร้างปาฏิหาริย์ได้ครับ ผมว่าทุกคนที่เคยมีลูกค้า YSPAN คุณเคยเจอสภาวะนั้นดีจริงไหม YSPAN เป็นวิตามินตัวเดียวที่ ย้อนการแสดงออกของยีนจนทำให้อาการอักเสบในร่างกาย ของคนอายุ 45 นะครับ ย้อนกลับไปเหลือ 1 เท่าเด็กแรกเกิด เด็กอายุแรกเกิดอาการอักเสบจะเป็น 1 เด็กอายุ 17 อาการอักเสบคือ 5 ถ้าคุณเป็นรูมาตอยด์อาการอักเสบจะเป็นเลข 2 หลักถ้าคุณเป็นมะเร็งขั้นรุนแรงอาการอักเสบจะขึ้นเป็นเลข 3 หลักแต่ YSPAN สามารถทำให้อาการอักเสบของคน 45 กลับไปเหมือนเด็กแรกเกิด ขอเลข 1 รัวๆให้กับ YSPAN ด้วยครับ นะครับ ด็อกเตอร์โจที่กิน ageLOC R Square หน้าเด็กไปประมาณหนึ่งใช่ป่ะแต่พอซัด YSPAN เข้าไปเด็กลงไปอีก นะครับคุณคิดว่า YSPAN สุดยอดไหมดูในจอเนี่ยภาพขวานี้ท่านแก่กว่าภาพซ้าย10 ปีนะฮะแต่หน้าเนี่ยดูเด็กกว่าโอ้โหเด็กกว่ามาก นะครับ YSPAN เป็นวิตามินตัวเดียวที่ได้ลงนิตยสาร Time นิตยสาร Time Business Time ไม่เคยมีวิตามินในโลกไปลงนะฮะ Business Time จะลงก็ต่อเมื่อต้องเป็น Innovation คือจะต้องโหโคตรพิเศษจริงๆอ่ะ และ เล่มนั้นลงเรื่องราวของ ageLOC YSpan ขอเลข 8 ให้ ageLOC YSpan เลยครับ ไวตามินตัวเดียวของโลกที่สามารถเจาะทะลุนะครับ blood brain barrier ได้ ในโลกนี้ไม่เคยมีอะไรลงไปได้นะครับ คุณทราบใช่ไหม คนที่เป็นมะเร็งสมอง รักษายาก สุดใครทราบบ้าง เพราะคีโมมันทะลุ blood brain barrier ไม่ได้ คนเป็นมะเร็งสมองจึงต้องรักษาโดยการฉายแสงเท่านั้น เพราะต้องเอาแสงเข้าไปจากข้างนอก แต่ไม่สามารถเอาสารเคมีทะลุ blood brain barrier เข้าไปได้ แต่ YSpan เป็นไวตามินตัวเดียวบนพื้นพิภพนี้ ที่ทะลุ blood brain barrier ได้ มันถึงทำให้ MRI สมองที่ตอนแรกใช้งานไม่ค่อยได้เนี่ยครับ สามารถกลับมาใช้งานได้ เป็นปริมาณ percentage ที่สูงมาก และนี่เป็นงานวิจัยแรกของโลกนะครับ ที่มีไวตามินที่ผ่านทะลุ blood brain barrier ได้ พิมพ์ BBB ให้กับ YSpan ด้วยครับเขาย่อมาจาก blood brain barrier นะครับ และ นี่คือภาพรวมระบบ ที่ YSpan ช่วย ผมถามว่าอย่างนี้ คุณต้องถามกลับว่ามีอะไรไม่ช่วยดีกว่า ครับ YSpan ตัวเดียวปลดล็อกทุกอย่าง และสิ่งที่คุณต้องทราบ คือเรื่องนี้ ใครเคยสังเกตบ้างว่า คนกิน YSpan บางคนเห็นผลไวมาก แต่บางคน ใช้เวลานานกว่าจะเห็นผล ใครเคยพิมพ์คำว่าเคย สังเกตป่ะ พี่โป้งทำไม YSpan บางคนน่ะกินแล้วเร็วมากปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองอะ บางคนสัปดาห์เดียวเฮ้ยอาการปวดหาย แต่บางคนกินประมาณ2 เดือนกว่าจะฟื้น ทำไมรู้ไหมครับ เพราะ YSpan เป็นปุ๋ย คุณจำไว้ YSpan เป็นปุ๋ย แต่ไวตามินเป็นดิน แปลว่าคนที่กิน YSpan และเห็นผลไวคือคนที่ตรวจสารต้านแล้วได้เลขสูง เพราะเวลากิน YSpan เข้าไป YSpan มันดึงไวตามินในร่างกายไปซ่อมร่างกายด้วยกลไก ADM เร็วกว่าคนที่ไวตามินน้อย ลองนึกครับ คนที่กิน YSpan แล้วเร็ว คือคนที่ตรวจสารต้านได้เยอะใช่ไหมพอเขากิน YSpan ซ่อมเลยเพราะว่ามันดูดสารอาหาร ไปซ่อมแซมร่างกายผ่านกลไก ADM ครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ใคร level up YSpan มีก็ level up ด้วยนะครับ ผมเองผมเล่าสั้นๆ อันนี้อยู่ในเว็บ Wisdom นะครับ แต่งงานมานานไม่มีลูกเพราะหัวอสุจิผิดปกติ องค์การอนามัยโลกบอกว่าจะเจาะปฏิสนธิได้ คุณต้องมีอสุจิปกติเกิน 4% นะครับ ต้อง 4% ถึงจะมีโอกาสเจาะได้ ผมตรวจอสุจิแต่งงาน 10 ปี ตรวจอสุจิเปี้ยง อย่าว่าแต่ 4% เลย 3% ก็ไม่เป็นไม่มีรายได้นะฮะ 3% ไม่ถึงนะฮะ 2% ก็ไม่ถึง 1% ก็ไม่ถึงเพราะผมคือมนุษย์ 0% คุณดูนี่คือผลตรวจ อสุจิผมเลย 0% detected นะฮะ teratospermia เอาง่ายๆคือผิดปกติทางรหัส DNA มีลูกไม่ได้นะฮะ ไม่มีลูกนะฮะไม่มีทางมีบุตรนะฮะ ตรวจครั้งที่2ก็ 0% อันนี้เข้าไปใหญ่เลย asthenozoospermia ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งยาวขึ้นกว่าเดิม นะครับผิดปกติทาง DNA ครับ แต่ผมคิดง่ายๆ DNA มันคือส่วนนี้ ไอยีนมันอยู่ส่วนใน ถ้าเกิดเราแก้ส่วนในได้ไอ DNA น่าจะหายเพราะหัวอสุจิคือ DNA แต่เรากิน YSPAN มาระดับยีนผมซัด YSPAN สูตร megadose 4 4 4 4 4 4 อันเนี้ย4กับ4เนี่ย ต่อเนื่องนะครับเป็นเวลาเกือบ5เดือนเต็ม จากอสุจิ 0% นะ จาก 0% นะองค์การอนามัยโลกให้4นะ ผมมาจาก0นะ ทะลุจาก0ทะลุ4ไปเป็น 27% ขอเลข8ให้กับ YSPAN ด้วยครับ ตอนตรวจงงหมอเฮ้ยมันต้องผิดพลาดแน่หมอหยิบอสุจิผิดคนมะเนี่ยขอตรวจอีกครั้งหนึ่งหมอบอกอ่ะได้คุณตรวจอีกครั้งได้ตรวจอีกครั้งอสุจิปกติ 25% นะครับ จนกลายมาเป็น ไซย่านี่แหละขอเลข8รัวๆให้กับ ageLOC YSPAN ด้วยครับ คุณว่า YSPAN สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดมากและสุดท้ายนะถ้าคุณแนะนำ YSPAN กับผู้คนนะครับให้คุณแนบกระดาษแผ่นนี้ไปด้วย เพราะนี่คือ อาการซ่อมแซมร่างกายจาก YSPAN ตารางนี้แม่นมาก เคยสังเกตป่ะ คนกิน YSPAN ถ้าง่วงนอน มีปัญหาเกี่ยวกับตับและปอด คนกิน YSPAN ถ้ากินแล้วปวดศีรษะมากจะมีปัญหาเกี่ยวกับไมเกรน ใครเคยแนะนำคนและเจออาการเหล่านี้บ้าง ที่คุณต้องส่งเขาไปด้วยตอนที่เขาจะเริ่มกินเพื่อจะบอกเขาว่าถ้าเกิดอาการเหล่านี้เกิดขึ้น มาถูกทางแล้ว เพราะอาการเหล่านี้จะอยู่ไม่นานเกิน 7-14 วัน จะหายเป็นปลิดทิ้งและอาการตรงนั้นจะเหมือนกับไม่เคยเป็นมาอีกเลย นะครับ ใครเคย เจออาการในจอนี้บอกเลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณหมีบอกว่ากินแล้วหิวผิดปกติตรงไหนก็ไปดูครับเทียบได้กับข้อ 21 แสดงว่าถ้ากินแล้วอยากอาหารขึ้น นั่นแสดงว่าตอนนั้นน่ะระดับคอเลสเตอรอลกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น นี่เห็นไหมฮะมีตารางนะมีตารางเทียบเห็นไหมนะครับกินปวดหัวมากคุณน้องบอกปวดหัวมากปวดหัวช่องไหนครับพี่น้องครับไปดูครับปวดหัวช่องนี้แสดงว่ามีอาการเกี่ยวกับความดันโลหิตและปอด แต่พอกินต่อเนื่องอาการเหล่านั้นจะค่อยๆหายไป จริงหรือไม่ และไอ้นี่แม่นมากกินแล้วง่วงนอนมากคุณเล็กง่วงนอนมากแสดงว่าปกติมีอาการพักผ่อนน้อยหรืออาจจะผิดปกติเกี่ยวกับตับและปอด ทำให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมตรงนั้น ตรงไหมครับ คุณดูแต่ละคนพิมพ์มาตรงเป๊ะ นะครับบอกแล้วว่าวันนี้พ่อ YSPAN มาเองนะครับ อย่าลืมนะตารางนี้ต้องส่งนะฮะเพราะถ้าคุณส่งให้หลังจาก ที่คุณเขาเกิดอาการแล้วจะเหมือนถ้าคุณแก้ตัว แต่ถ้าคุณส่งไปพร้อมกับแนะนำ YSPAN บอกว่าถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นขอให้ดีใจว่ามาถูกทางแล้ว นะครับพวกเราพิมพ์ในห้องแชทได้ไหมครับมาถูกทางแล้วคนที่กินแล้วไม่เป็นอะไรเลยค่ะยินดีด้วยแสดงว่าร่างกายของคุณ ทุกอย่างซ่อมแซมร่างกายได้ดีจงทานไว้เพื่อรักษา ความแข็งแรงของร่างกายให้แม็กซิมัมตลอดทาง และเพื่อนๆครับ โปรโมชั่นนี้ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณยังไม่เคยทาน YSPAN สั้นๆเลยนะ ซื้อเองเลย นะฮะ ให้ตัวเองทาน10 เดือน3กระปุกเก็บไว้ขายก็ได้แต่10กระปุก ทานเอง10 เดือน แล้วคุณจะมี สุดยอด inner ในการแนะนำ YSPAN และผมไม่อยากให้มองแผ่นนี้เป็นแค่โปรโมชั่นครับ แต่สินค้าในจอที่คุณเห็น1โปรโมชั่น จะนำพามาซึ่ง1กองทัพ ที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน โดยเฉพาะกองทัพที่เกิด inner จาก ageLOC YSPAN ขอให้โปรโมชั่นนี้นะครับ จงสิงสถิตอยู่ในองค์กรทุกคนและขอให้โปรโมชั่นนี้โซเอา Nu Skin Thailand และโซเอาด้วยฝีมือของพวกเรานะครับชาว New Gen ในค่ำคืนวันนี้นะครับขอส่งให้ MC ต่อเลยครับเชิญครับ
โอ้โหนะฮะ พิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับ ให้กับพี่โป้งเลยนะครับฮอตร้อนแรงมากๆนะครับ เป็นไงฮะ เรา ตื่นเต้นใครตื่นเต้นพิมพ์ตื่นเต้นเข้ามาได้นะครับ กับ YSPAN นะครับ แล้วใครคิดว่า